สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ออนจะมาแบ่งปันนะคะว่า ออนจะมาตัดแต่งกิ่งมัลเบอรี่นะคะ เพื่อบังคับทรงพุ่มให้มันดีแล้วก็ที่สำคัญคือให้มันลูกใหญ่เนี่ยออนทำยังไงนะคะ ตัวนี้เป็นต้นมัลเบอรี่ที่ออนเก็บผลผลิตหมดไปได้ประมาณ 2 สัปดาห์ 3 สัปดาห์นะคะ ยังไม่ถึง 1 เดือนนะคะนี้ช่วงนี้มันเป็นระยะที่ ต้นหม่อนเนี่ยหรือต้นมัลเบอรี่เนี่ยมันกำลัง ออกยอดแทงยอดเห็นไหมคะยอดอ่อนเยอะเลย ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะต้องรีบตัดแต่งกิ่งเพื่อให้กิ่งกระโดงหรือกิ่งสาวกิ่งใหม่พวกนี้ค่ะมันยืดออกไปได้มากที่สุดนะคะ เนี่ยต้องให้ยืดออกไปได้มากที่สุด เห็นไหมคะมันกำลังตอกยอดถ้าเกิดเราทิ้งไว้นานกว่านี้แล้วเราไม่แต่งกิ่งสักทีกิ่งพวกนี้มันจะอั้น ถ้ามันอั้นปุ๊บเราแต่งปั๊บมันก็จะแทงช่อหรือแทงยอดออกมาเลยออกดอกออกลูกเลย งั้นระยะนี้เป็นช่วงที่เราจะตัดแต่งกิ่ง นะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวออนจะดูนะออนจะแต่งยังไงเนี่ยค่ะ ลองดูนะเอาใกล้ๆดูกิ่งเนี้ยค่ะ กิ่งที่เป็นกิ่งเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ดูนะคะเพื่อนๆดูนะกิ่งมันอั้นแล้วเห็นไหมเนี่ยยอดมันอั้นแล้วเนี่ย ถ้ายอดอั้นอย่างเงี้ยค่ะกิ่งกระโดงก็จะอั้นตามทีหลัง เพราะงั้นสิ่งที่เราต้องการให้กิ่งกระโดงมันโตขึ้นกว่านี้ยืดกว่านี้ยาวกว่านี้ได้แต่งทรงพุ่มง่ายก็คือตัดทิ้งค่ะตัดให้ชิดโคนมากที่สุด ค่ะอย่างเงี้ย เนี่ยยอดอั้นแล้วอันเนี้ยก็อั้นแล้ว กิ่งเล็กอย่างเงี้ย ตัดทิ้ง จริงๆถามว่าเก็บไว้ได้ไหมเก็บไว้ได้ค่ะแต่ลูกมันจะเล็กมันดกจริงนะคะแต่มันจะเล็กแล้วลูกก็ไม่สมบูรณ์การจัดการเรื่อง ความสมบูรณ์ของลูกยาก นะเนี่ยออนตัดออกหมดเลยค่ะแล้วก็จะเหลือไว้แค่กิ่งแค่ไม่กี่กิ่งที่เป็นกิ่งสมบูรณ์เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยกิ่งเนี้ยค่ะกิ่งสมบูรณ์ กิ่งสมบูรณ์เนี่ยอย่างเงี้ยออนตัดทิ้ง ทิ้งค่ะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยออนจะไม่เอาไว้นะคะ เนี่ยไม่เอาไว้ เนี่ยเปิดทรงพุ่มให้กิ่งมันรับแสงให้ทั่วถึงกัน นะถ้ามันรับแสงไม่ทั่วถึงมันก็ ไม่สมบูรณ์นั่นแหละ เนี่ยค่ะ ตัด อย่างเงี้ยค่ะมันจะเปิดอย่างเงี้ยตัดหมด ไม่เลี้ยงนะคะ ก็เวลาเราเดินใต้ทรงพุ่มมันก็จะทำให้ ทำชาได้นะแต่ออนไม่ทำออนจะไม่ใช้ชาตัวนี้เพราะว่า มันสามารถเลือกทำชาที่มันมีความสมบูรณ์แล้วก็มีความพิเศษได้เดี๋ยวออนวันหลังออนจะแบ่งปัน เนี่ยค่ะตัดทิ้ง ให้ทรงพุ่มมันโปร่งเนี่ยค่ะยอดมันอั้นกิ่งเล็กๆอย่างเงี้ย กิ่งมันตากิ่งหรือยอดใบมันไม่ไปแล้ว จะตัดทิ้งหมดเพื่อให้กิ่งกระโดงมันโตที่เต็มที่แล้วก็ยืดไปได้อีกให้สูงกว่านี้ไม่งั้นต้นเราจะเตี้ย ตัดแต่งยาก นะฮะ ตัดหมดเลย ไม่ให้อยู่ เพราะถ้าอยู่แล้วลำบากค่ะ นี่ตัด ตอนนี้ที่บันทึกวิดีโออยู่ฝนก็ตก ค่ะตัดออกหมดเลย มันยังไม่ได้อายุนะคะ แต่ว่าต้องตัดตรงนี้ให้แดดส่องถึงโคน ช่วงที่เราทำผลผลิตมันจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องเชื้อรา นะคะไม่มีปัญหาเรื่องเชื้อราเพราะช่วงนี้หน้าฝน ต้นจะยืนต้นตาย เวลามีแดดแดดจะได้ส่องถึงพื้น เชื้อราก็จะไม่มาโรคแมลงก็จะไม่วางไข่ พวกแมงวงแมงวีแมงวันจะไม่มา เพราะว่าอากาศถ่ายเทได้ดี เนี่ยค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยกิ่งเนี้ยออนจะเลี้ยงกิ่งสมบูรณ์นี้ไว้เห็นไหมคะยอดมันก็ไปได้อีกนะ ยอดมันจะไปได้อีกเพราะงั้น ไอ้ขณะที่ยอดนี้มันกำลัง จะยาวไปได้อีกเนี่ยค่ะ ออนก็ มาดูกิ่งนี้กิ่งนี้อั้นแล้ว เนี่ย ยอดนี้อั้นแล้วยอดนี้อั้นเพราะงั้นถ้ายอดนี้อั้นอย่างเงี้ยออนก็จะตัดทิ้งเลย ตัดตรงนี้เลยเพื่อให้กิ่งตัวนี้มันไปได้อีกให้มันยาวกว่านี้ นะคะพวกนี้ก็ตัดทิ้งเลย ไม่เลี้ยง เนี่ยค่ะตัดเลย นี่คือแต่ต้องแต่งหลังจาก ที่ออนเก็บผลผลิตหมดไปประมาณ1 สัปดาห์นะคะหรือ1 เดือนแต่อันนี้มันจะตัดได้เร็วกว่า ปกติเพราะว่า หน้าฝนค่ะเขาเจอฝนแล้วเขาจะไปเร็วยอดเขาจะเดินเร็ว พอยอดเขาเดินเร็วก็ต้องรีบตัดแต่ง เพื่อให้ กิ่งเขายาวที่สุด แล้วก็จะเป็นกิ่งสาวที่ดีมีคุณภาพเวลาเขาให้ผลผลิตก็จะ ให้ผลผลิตดีลูกใหญ่ ที่สำคัญนอกจากลูกใหญ่แล้วอะค่ะมันก็จะทำให้ ผลผลิตดีมีคุณภาพอีกด้วย แบ่งปันกันนะคะ อันนี้กิ่งที่ออนตัดแล้วจะอยู่ด้านนี้เนี่ยค่ะตัดจนโล่งอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ายังไม่ตัดมันจะเป็นอย่างนี้นั่นนี่ตัดแล้ว เนี่ยตัดแล้วจะเหลือแต่กิ่งด้านบน ให้เขารับแสงแล้วก็ยืดช่อไปได้อีก แล้วก็ในระหว่างวันถ้าเขามีแตกยอดอ่อนออนก็จะเด็ดออกหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะฝั่งนี้ยังไม่ได้ตัด ฝั่งนี้ยังไม่ได้ตัด ฝั่งนี้ตัดแล้วนะคะเนี่ยตัดแล้วจะเหลือกิ่งบางตาเหลือแต่กิ่งยาวๆกิ่งสูงๆยาวๆนะคะ ยอดยังไปได้อีกนะคะกิ่งเล็กตัดทิ้งหมดแล้วนะคะอันนี้ออนก็แบ่งปันนะคะ มันจะมีผลต่อการที่เราจะบังคับให้เขามีผลผลิตในรอบต่อไปค่ะ เดี๋ยวออนจะแบ่งปันไปเรื่อยๆนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจเรื่องการปลูกมัลเบอรี่ให้เป็นมืออาชีพนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ